สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนมาชมนะครับ ไร่ ฟักทองนะครับผมนะ มาดูนะครับผมนะ ดูความแห้งเหี่ยวนะพูดไม่ถูกเลยนะครับผมนะ ของไร่ฟักทองเนาะ จะรอดไหมเนาะนะครับ <laughs> ดินแห้งมากเลยนะครับเลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ ครับ ฟักทองกับแตงไทยเนาะนะครับผมนะ ครับมาชมกันเลยนะครับผมนะ เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับผมนะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้กินหรือเปล่า มากน้อยขนาดนั้นนะครับผม ส่วนฟักทองก็เริ่มดอกนะครับผมนะ ติดลูกเนาะ นะครับ เหี่ยวแห้งกันเลยทีเดียวเนาะนะครับผมนะ อยากมาถ่ายเพื่อนชมนะครับยามเย็นเนาะนะครับผมฟักทองนะครับไร่ฟักทองนะครับ นะครับทุกท่านครับผมนะ ด้านไหนก็จะเป็น ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นแตงไทยนะครับผม เริ่มดอกแล้วนะครับเริ่มงามเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะครับ ว่าจะได้ผล มากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนฟักทองก็เป็นดอกนะครับเริ่มเป็นลูกนะครับผม เริ่มเป็นดอกจะติดลูกนะครับผมนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับผมนะ เป็นลูกน้อยๆนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับ ส่วนแตงไทยก็ ดอกเหมือนกันนะครับผมนะยังไม่ติดลูกนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ น่าจะได้ผลผลิตดีนะครับ รอลุ้นนะครับว่า จะได้มากน้อยขนาดไหนเนาะนะครับผมนะ ทั้งแตงไทยทั้ง ฟักทองเนาะนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมด้านนี้อีกด้านหนึ่งเนาะนะครับผมนะ ดินแห้งกันเลยนะครับผมนะ ไล่ติดถนนนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชม สวนแตงไทยฝั่งนี้นะครับผมนะเนี่ยครับ เริ่ม เป็นดอกนะครับผมเริ่มออกลูกแล้วนะครับผมนะ กระเจี๊ยบก็ยังพอได้กินเนาะนะครับผมเริ่มออกลูกแล้วเหมือนกันนะครับผมนะ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะ อยู่สวยๆกันเลยนะครับผมนะ เริ่มได้กินลูกแน่นอนนะครับผมนะ ดูนะครับ แตงไทยเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับก็จะปลูกขนาบกันสองข้างเนาะ ฟักทองอยู่ตรงกลางนะครับแตงไทยขนาบซ้ายขวานะครับผมนะ ด้านโน้นอีกด้านหนึ่งนะครับแตงไทยนะครับผมนะเห็นไหม ด้านโน้นนะครับเป็นไร่แตงไทยนะครับผมนะ ไม่เดินเข้าไปเนาะเพราะว่าถ่ายเพื่อนชมนะครับผมก็จะใช้น้ำหยดนะครับเห็นไหม จะมีท่อน้ำหยดส่งนะครับตรงไหนได้ท่อน้ำหยดก็จะ งามนิดนึงนะครับ ตรงไหนไม่ถึงก็จะ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่เนาะ แต่งามอยู่นะครับผมนะ นะครับถ้าเป็นน้ำหยดจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ ก็จะงามเลยเนาะนะครับขอบนะครับผมนะ เป็นท่อน้ำหยดนะครับผมนะ สุดท่อก็อยู่ด้านนี้นะครับผมนะครับงามๆกันเลยเนาะนะครับผม มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ ครับ รู้สึกว่าเขาจะปลูก หัวไชเท้าด้วยเนาะ นะครับจะมีเศษอยู่นะครับลงเรืออยู่นะครับหัวไชเท้านะครับผมนะ พอได้กินเนาะแสดงว่าเขาปลูกซ้ำลงไปเลยนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมนะครับผม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับผม